กินอมยิ้มดีกว่า อร่อยจัง เฮ้ยลักกี้แอบกินเหรอ กินเหรอ ก็ได้
ลักกี้
เฮ้ยเซ็งอ่ะไม่ได้กินอมยิ้มเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ เฮ้ย คิดออกแล้ว นี่เน็ต นี่อมยิ้มเริ่มแรกเราก็ต้องงออมยิ้มก่อนเลยนี่เรียบร้อยแล้วนี่เทป นี่แล้วเราก็จะเอาสกอตเทปมาแปะอมยิ้มกับเทปให้ติดกันชุบ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะสามารถแอบกินอมยิ้มโดยไม่มีใครรู้ได้แล้ว ลองทำดู อร่อย เฮ้ยแอบกินอีกแล้วเหรอ
ลักกี้โดนแน่
ไม่หนูไม่ได้แอบกินอมยิ้มนะหนูแค่เห็นแม่เฉยๆ แล้วไปใส่แม่ครูก็นึกว่าแอบกิน เห็นไหมครูไม่รู้ด้วยว่าแอบกินอมยิ้มอยู่ อร่อย
เฮ้ยครูจับไปได้อะเซ็งเลย